สวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผมมื้อนี้ก็คือเก่า มื้อนี้ผมจะไปเบิ่งหมองเก่า อี พี อี พี ที่สองที่ผมมาเก็บหมองนี้ครับผม อี พี สองเดี๋ยวมาเบิ่งที่เดิมมามันขึ้นตอนนี้มันขึ้นมันขึ้นหรือยังว่างั้นสัตว์ไปไปเบิ่งนำกันครับผม เช้านี้ก็ มันจะมีชาวบ้านมาเก็บ ออกไปแล้วก็มีครับผมมันเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเพราะว่าตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งแสดงว่าเขามาเก็บตั้งแต่หกโมงแหละคือตั้งแต่หกโมงแล้วเขาออกไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งข้างหน้าว่ามีป่ะครับผม ต้นไม้ก็เริ่มแตกหน่อแล้วครับผม ไปครับผม โอ้แตกแล้วนี่ โอ้ต้นหน่อยพี่น้อง นี่ครับผม ขึ้นซองดอกเลย มือกระจางเลย นี่ครับผม อยู่ลึกขนาดครับผมดู คุณนะ ปอโต นี่ครับผม นี่ โอ้ฝนบดตก นี่ครับผมมันกำลังขึ้นครับผมงามขนาดเลยดูดิ นี่ครับผม อันนี้ดอกใหญ่ที่แบบสนามนี้มาเพิ่มปานดอกหนึ่งครับผมเนี่ย นี่ครับผม เนี่ย นี่ดอกสองดอกบางใหญ่ครับผมนี่ดอกนึง นี่ครับผม งามเลยอันนี้กำลังขึ้นครับผม นี่ กำลังขึ้นงามเลยครับนี่นี่ สองดอก บาดทุกคน ดอกนี้ใหญ่ขนาดครับผม ดูเนี่ย อู้พี่น้อง บักใหญ่เลยโอ้สเต็ปดอกมันแตก คือผมนี่กินให้เด้อครับพี่น้อง ครับผม นี่ นี่ดอกหนึ่งครับผม อู้แตก อู้ ขึ้นมาเป็นคนดีเลย นี่ อ๋อพี่น้องงามขนาดเลย นี่ครับผม <coughs> ใกล้ๆกันครับผมสองดอกเลย นี่ครับผม สองลายขนาดพี่น้องสาม สามสี่ห้า หกพี่น้องหกเจ็ด อู้ลายบนเนี่ยพูดเนี่ย ประมาณยี่สิบกว่าดอกเลยกลุ่มเดียวนะยี่สิบกว่าดอกพุ่น เต็มเลยบนขาวๆบนเนี่ยพูดนะ พูดนะขึ้นไปถึงพูดเลย ยี่สิบสามสิบดอกเลยเลยมองนี่กลุ่มเดียวครับผม อ๋อลายขนาดครับผมพูดเนี่ย โอ้ อ๋อเละตุ้มเป๊ะเลย น้อง ลึกขนาด โอ้ เสียคอพี่น้อง ดอกนี่พี่น้องเอ้ยใหญ่ขนาดเลย บอตัว โอ้พี่ ครับผม <laughs> ดอกนี้แม่ใหญ่ขนาดงามขนาดเลยบุญเนี่ย ปู โอ้ ดึงบกขึ้นครับผม โอ้ โอ้ อวบกันหัดเล็กตัวนี้ไหม นี่ครับผม เก็บเนี่ยถ่ายเนี่ยนะครับเด้อ มือนี้จะเอาเต็มกระตาเลยมือนี้ แกแกมือครับผมแกมือ เสกจะให้เต็มกระตาคือเห็นละงงเลย แบบพูนๆสิเลย มันจะงามไอ้พี่น้องไกลแล้วไกลแล้ว ไกลความจริงเลยเฮ้ย อุ้ย ปาดตัวดอกนี่ อู้ลึกขนาดครับผม โอ้ โอ้แตก งานนี้ โอ้เลิกโพดครับผม <laughs> มันเลิกโพดดูดิ ดอกไงโพดเลิกขนาดเลย โอ้อันนี้พี่น้อง โอ้ โอ้ งามขนาดเลย นี่ครับผม อุ้ยเต็มกระตาเต็มมือนี่พี่น้อง สุดจวดตามเอ้ย เต็มเต็มครับผมเต็มครับผมมือนี่ อุ้ยสวยงาม นี่ครับผม เต็มแน่นอนมือนี่โอ้ขนาดหักขนาดครับผม พูดนะ โอ้ นี่ครับผม โอ้เป็นไงแล้วครับอันนี้ พูดเนี่ยดอกนี่ไหม โอ้ นี่ครับผม ป้าตุ๊พี่น้อง นี่ผมดอยนี่โอ้สวยคัก นี่ อ๋อพี่น้องงามขนาดเลย พูดในดอกบุญใหญ่เลย อือหือ งามขนาดผม โอ้ พี่น้องดูดิผมใหญ่เลย โอ้ กำลังขึ้นครับผม โอ้ พอตกพี่น้อง ใหญ่ๆเลยดิ โอ้ดอกงามขนาดผมจะคุดเด้อ โอ้พี่น้อง อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้ งามขนาดครับผมโอ้ พี่ อือหือ อ๋อพี่น้อง พี่ งามขนาดเลยดูดิ โอ้ นี่ครับผม ดอกนี้เลยโอ้สุดยอดครับผม งามขนาดเลย นี่ครับผม ผมแทงเอาแทงเอาด้วยครับเด้อ โอ้ พี่น้อง อ๋อเต็มกระตาแล้วครับผม อืม โอ้งามขนาดครับผม นี่ โอเคผมโอ้มันเต็มกระตาครับผม คุณนะ โอ้งามขนาดครับผม เต็ม หอมขนาดพี่น้อง อ๋อโตพี่น้องงามขนาดเลย โอเคครับผม วันนี้ก็สายแล้วครับผมแล้วก็ได้มาจำนวนหนึ่งพุ่นนะ เต็มกระตาพี่น้องอีพีนี่ เก็บแน่ก็ถ่ายคลิปแน่แล้วก็บ่ได้บางอันก็บ่ได้ถ่ายทุกอันหรอกครับผมเพราะว่า ถ้าถ่ายมื้อนี้มันก็บ่ไหวเนาะมีไผเบิ่งทีเดียวยี่สิบนาทีดอกนะครับผมเต็มกระตาแล้วครับผม งามขนาดเลยหอมหอมขนาดพี่น้องนี่กลิ่นหอม นี่ครับผมโอ้ยสอนคักครับผมโอเคครับผมขอบคุณเลยครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจเนาะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทางผ่าน TikTok และเพจทาง YouTube ครับผม ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับนะว่าซิมีจะไปดอยอื่นอีกมือมืออื่นอีกเนาะ ไปเปลี่ยนดอยไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ